ที่มันตกพังทลายเหมือนสายฟ้าผ่า เพราะว่าเดือนที่ ได้ข่าวน้องมีแฟนใหม่ โอ้เอ๋ยน้ำใจ
สวัสดีครับ
น้องใจ
หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ
ช่างเป็นไปได้
วันนี้นะครับก็ความคืบหน้าในการ สร้างนะฮะสร้างบ้านสวนนะครับ ก็นี่ฮะ
ลำเจ้าพระยาก็
ความคืบหน้า
เมื่อเดือน10น้ำเริ่มไหลนอง
นี่ฮะ อันนี้รางน้ำนะฮะ รางน้ำทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวก็จะเอารางน้ำขึ้นไปติดนะครับ เขาเรียกอะไรเรียกจะเข้นะฮะสองทางลงมานะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะฮะก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียด แล้วก็ทาสีพ่นสีนะตรงจุดที่รอยเชื่อมนะครับ ช่วงนี้ก็ บริเวณแถวนี้ก็เก็บเกี่ยวนาปรังนะครับประจำปี 2566 นะครับ เมษาครับ เอ้ยโมเมน เมื่อนี้วันที่1นะฮะ1 พฤษภาคมนะ1 พฤษภาคม 2566 นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็6 โมงแล้วครับ6 โมงแลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วนะครับก็ยังมีแดดอยู่นะฮะไม่เหมือนช่วงฤดูหนาวนะครับ นี่ก็ เลิกงานพอดีนะครับผมออกมานะหลังจากทำงาน ประจำของผมก็กลับมา พ่อก็ทำคนเดียวแล้วก็มีผู้ช่วยก็แม่นะครับวันนี้ ก็ทำไม้แปรนะครับในฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ ก็เสร็จแล้วแต่ไม่รู้ว่าแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะเดี๋ยว อันนี้เป็นไปเชื่อมนะใช้เชื่อมจุดต่างๆไว้ฮะเหล็กเชื่อมไว้แต่ผมขึ้นจะว่าคิดว่าจะขึ้นไป ยิงน็อตสกรูนะฮะแต่ละจุดละจุดนะฮะแต่ละจุด ไว้อีกนะครับสกรูก็ซื้อมายาว 4 นิ้วนะครับยาว4 นิ้วก็ เกือบทะลุนะฮะเกือบทะลุตรงนี้ ยิงแปรลงมาเกือบทะลุไม้จันทันนะครับเกือบทะลุไม้จันทัน ก็ถ้าเอาจริงก็ทะลุนิดนึงนะฮะ4 นิ้วนะครับยาว4 นิ้วนะฮะ ก็มีเพลงให้ฟังนะฮะเพราะๆเย็นๆนะฮะ นี่ฮะ ล้อตัวนี้ก็ไปซื้อมา ใหม่ เพื่องานนี้แล้วก็ข้อต่อนะฮะ ข้อต่อตลอดนี่ก็200เท่า275หรือ290นะแต่ละข้างแต่ละข้างซื้อมา4 อันนะครับ มาใส่นะครับ เพื่อสิต่อขึ้นไป ส่วนหลังร้านตัวนี้ก็ ไปยืมของเขาเจ้ามานะครับใกล้ๆกัน สองตัวนี้ของเจ้าของตะเก้านะฮะ อันนี้ก็ เชื่อมไว้ฮะตรงรอยต่อนะฮะรอยต่อของเหล็กอเสนะฮะ ก็ เชื่อมไว้นะ ตอนแรกว่ากะจะไม่ดามนะฮะไม่ดามตรงรอยเชื่อมเพราะว่าจะก่อกำแพงขึ้นไปรับไว้อยู่นะฮะก่อกำแพงขึ้นไปรับไว้อยู่นะ แต่ละห้องละห้องแต่ทีนี้ก็ ดามไว้ก่อนดีกว่านะครับเพื่อความสบายใจเพราะว่าเราอาจจะมุงกระเบื้องแล้วก็ เราทำกัน2คนฮะมันจะใช้เวลานานกว่าจะได้ ก่อผนังขึ้นไปรับไว้นะฮะ ก็เลย เชื่อมไว้ก่อนนะครับเชื่อมไว้เลยนะเพื่อความแข็งแรงทนทานนะครับ ทุกจุดนะฮะทุกจุดก็จะมี1จุด2จุดนะครับ ความยาว2จุด ทั้งหมดก็3เส้นนะฮะแล้วก็4เส้นข้างบนด้วยฮะรวมเป็น4เส้น แล้วก็ฝั่งนี้ก็เชื่อม1เส้น1เส้นละ1จุดนะ ตอนแรกนะฮะตอนแรกอันนี้ระยะห่างของไม้แปร1เมตรนะฮะ1เมตรตอนแรกคิดว่าจะเจาะนะ จะ ซื้อไม้แขวนมาแล้วก็จะมาเคาะออก ความยาวให้มันยาวลงไปฮะ ยาวลงไปแล้วก็เจาะ แล้วก็ จะเอารูตามที่แขวนที่เขาทำมากับโรงงานเลยนะฮะ เจาะกระเบื้องลงมาแล้วก็ยึดกับไม้แปรนะ ยึดกับไม้แปรเลยแต่ละจุดแต่ละจุดดังนั้นแล้วระยะ ความ ห่างของไม้แปรเนี่ยมันก็จะประมาณอยู่90 ถึง 88 เซนติเมตรนะฮะต่อความยาว
เครื่องสะดุดเบรกไม่อยู่เกียร์ก็ค้างเสียงรถบอกแอร์ไม่เย็นกระจกก็แตกคุณมีปัญหาเหล่านี้หรือเปล่าคะ
แต่ทีนี้ เราก็ เอาใหม่ดีกว่านะครับ เอาใหม่ดีกว่า เดี๋ยว ขอปิดเสียงนิดนึงนะครับ
มีปัญหาเรื่องรถ
นี่ฮะ ก็เลย ไม่เอาว่าจะระยะห่างตรงนี้ถึงตรงนี้นะฮะตรงนี้ระยะ จะเอา90หรือว่า88นะฮะตอนแรกคิดกันไว้ว่าจะเอายังไงเพราะว่า วัดเหล็กเข้ามาลงมาแล้วก็วัดขนาดกระเบื้องความยาวความกว้างของกระเบื้องแล้วก็ ที่แขวนฮะเราจะวางแผนจะทำยังไงดี <coughs> ทีนี้ว่าจะเอาตามที่ผมพูดเมื่อกี้ฮะ จะเคาะ เหล็ก เกี่ยวกระเบื้องฮะให้มันยาวขึ้นตามเคาะของบริษัทเดิมๆของโรงงานเดิมๆมาเคาะให้มันยืดออก ฮะส่วนที่งอ ดังนั้นแล้วจะเจาะกระเบื้อง ลงมาติดไม้แปรเลยตามรูตรงนั้นฮะเพราะว่าขยับลงมาจะไม่ให้มันไปชิดขอบกระเบื้องด้านบนเกินไปเพราะว่ากลัวกระเบื้องแตกในการเจาะ ดังนั้นจึงต้องขยับกระเบื้อง ลงมาขยับที่จะเจาะกระเบื้องรูกระเบื้องลงมา ดังนั้นแล้วไม้แปรจึงต้อง แคบลง ประมาณ90นะ ทีนี้เราก็เปลี่ยนใจว่าเอาตามเหล็กแขวนเอาตามเดิมๆของโรงงานมาเลย แต่เราจะเจาะทั้งตัวขอตรงนี้นะตัวขอตรงนี้ ตัวขอที่ขอที่เกี่ยวกับไม้นะไม่ใช่ขอตัวขอเหล็กตัว C นะขอเกี่ยวกับไม้ เราก็จะเจาะตรงนี้แล้วก็จะเจาะกระเบื้องลงมาด้วยนะฮะทั้งสองนะเพื่อความแข็งแรงนะ จะได้กระเบื้องจะได้ยึดแน่นแล้วก็ แต่น้ำหนักนะฮะน้ำหนักของกระเบื้องที่ถ่ายลงมามันก็ ขนาดของจั่วความชันของจั่วมันก็ไม่ชันมากนะดังนั้นน้ำหนักคงไม่ เทลงไปลึกมากเพราะว่า มันก็จะเจาะได้มันก็จะน้ำหนักก็ไม่ไหลลงมาเยอะฮะ ก็จะเจาะได้ฮะความคิดของผม แล้วเพื่อความทนทานแข็งแรงก็ต้องเจาะทั้งสองที่นะเจาะตรงนี้เจาะเพื่อที่จะเกาะแล้วก็เจาะกระเบื้องลงมาที่จะติดกับไม้แปรด้วยเจาะสองที่เลย ส่วนขนาดมุมของจั่วที่ผมทำมาก็คือ จะออกแบบให้กับรับพระอาทิตย์นะพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตกลงตรงนู้นนะฮะ แล้วจั่วก็จะไปรับกับ ขนาดองศาของพระอาทิตย์นะฮะ องศาของพระอาทิตย์ที่ส่องลงมาเพราะว่า ผมจะติดแผงโซลาร์เซลล์ในตรงนี้นะครับเพื่อให้ไปรับกับพระอาทิตย์นะได้ทั้งวันองศาก็คิดว่าคงพอเหมาะแล้วนะฮะ องศาที่จะไปรับแผงโซลาร์เซลล์ที่จะไปติดข้างบน ติดข้างบน ไปรับกับแสงพระอาทิตย์นะ ว่าตรงนี้ไม่มีไฟฟ้านะยังไม่มีไฟฟ้าต้องใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ถ้ามันจะไม่รับกับพระอาทิตย์ไม่แสงพระอาทิตย์เนี่ยผมก็จะ ให้จั่วชันขึ้นไปอีกนะฮะ จะได้เพิ่มความ สวยงามนะเพิ่มมากขึ้น แต่ทีนี้ผมว่ามันก็สวยละแค่นี้แล้วก็ไปรับกับพระอาทิตย์ได้ ตรงๆนะ ตามคอนเซปต์บ้านนะครับ ประหยัดนะฮะแล้วก็ใช้ทุกพื้นที่ ทุกส่วนใช้งานได้จริงไม่เน้นโชว์ไม่เน้นความสวยนะครับ ตามคอนเซปต์ที่จะทำนะครับ ใช้งานได้จริงใช้งานได้คุ้มค่านะฮะทุกจุดทุกพื้นที่ของบ้านนะครับ ไม่เน้นว่าสวยงามอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่เอาขึ้นไปนะฮะตัวนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลยตัวนี้จั่วตรงนี้เพราะว่าจะไปปลายตรงนั้น ลืมบอกนะฮะ ตรงนี้นะฮะผมหาระยะแล้วหารคำนวณมาแล้วฮะระยะยาว ว่า สุดตรงนี้แล้วจะยื่นออกไปเท่าไหร่นะทั้งสองฝั่งนี้ตรงนี้ จะยื่นออกไปเท่าไหร่ตอนแรกเราก็ทำออกมาไว้เมตรหนึ่งนะตรงนี้ ยื่นออกมาเท่าไหร่เมตรหนึ่งตอนแรกทำออกมาได้เมตรหนึ่งนะฮะตรงนี้ออกมาเมตรหนึ่ง ดั้งเดิมของมันเมตรหนึ่งทีนี้ ก็มาคำนวณหาขนาดความกว้างของกระเบื้องแต่ละแผ่น แล้วไปกบกันแล้วเนี่ยจะได้เท่าไหร่แต่ละแผ่นละแผ่นก็คำนวณมา ดังนั้นแล้วได้ตรงนู้นประมาณ 93 ตัดเอาเป็นเกณฑ์ฝั่งนู้นนะฮะ ตัวเริ่มนะฮะจะมุงมาทางนี้นะฮะ เอาทางนู้นยื่นออกไปนะฮะยื่นจากตรงนี้ไป 93 เซนติเมตรฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้เราตัดเผื่อไว้ 95 ตัดเผื่อไว้ 95 ฮะ ตอนนี้ยังไม่ตัดนะฮะจะมุงเข้ามา คิดว่าน่าจะอยู่ที่ 90 92 ฮะยื่นจากตรงนี้ฝั่งนู้นตายตัวแล้วฮะ 93 ตรงนี้ก็ 92 ถึง 94 ตรงนี้นะฮะ อยู่ในระยะนี้ ทำไมถึงไม่ ทำไมถึงมาว่าประมาณเนาะ ทำไมถึงไม่ตรงเป๊ะ ว่าจะยาวมาเท่าไหร่นะฝั่งนี้นะครับ สำหรับฝั่งนู้นมันตายตัวแล้ว 93 เซนติเมตรนะครับ ฝั่งนู้น แต่ฝั่งนี้ยังไม่ตายตัวเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะกบกันกระเบื้องกบกันเนี่ย จะกบกัน ได้แต่ละแผ่นเนี่ยมัน จะไม่ตายตัวฮะ มันจะไม่นั่นเลยมันจะไม่ตายตัวเลยมันจะขยับนิดขยับหน่อยแต่ละแผ่นแต่พอแต่ละแผ่นมาเนี่ย มันจะไกลมันจะยื่นไปเยอะ มันจะคาดเคลื่อนไปเยอะมันจะคาดเคลื่อนจากที่เราคำนวณไปเยอะนะ จะน้อยจะมากก็จะคาดเคลื่อนไปเยอะงั้นนั่นจึงประมาณว่าไม่เกิน 92 ถึง 94 95 94 ฝั่งนี้นะ 92 94 ตรงนี้ นะใกล้เคียงกับฝั่งโน้นมากที่สุดนะครับ ขนาด จำนวนของกระเบื้องนะฮะปูมาถึงนี้ ปูมาสุดนี้ จะ37 แผ่นนะฮะ37 แผ่น นะ มุงขึ้นไปทั้งหมด 4 แผ่นนะ จากข้างล่างขึ้นไปบน4 แผ่นความยาวนี่37ความจากตรงนี้ความสูงขึ้นไป4 แผ่นนะครับ กระเบื้อง 1.20 เมตรคูณ50 เซนติเมตรนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ